นี่นะครับผม มันกินใบมะเขือของเรานะครับ เพื่อนๆครับผมตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับฉีดลงไปเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผม สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆในพี่แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับเกษตร ดี ไอ วาย นะครับเพื่อนๆครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆในพี่นะครับผมมาชมต้นมะเขือนะครับซึ่งต้นมะเขือของผมนะครับผมปลูกไว้เป็นแปลงนะครับผมซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ผมก็มีน้ำยานะครับผมซึ่งทำเองนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมมากำจัดเชื้อราแป้งเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเชื้อราแป้งกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมว่าเชื้อราแป้งของผมที่อยู่ตรงต้นมะเขือเยอะมากมายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็จะเป็นแปลงมะเขือของผมนะครับผมซึ่งปลูกไว้เป็นแปลงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็มี นี่นะครับผมเป็นนี่ก็จะเป็นขี้ของหนอนนะครับผมที่เขามากินต้นมะเขือนะครับแล้วก็มีเชื้อราแป้งนะครับผม นี่ครับเชื้อราแป้งเหล่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ใบนะครับนี่นะครับผมเชื้อราแป้ง เป็นขาวๆนะครับ ทำให้ต้นมะเขือของเรานะครับผมติดโรคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นหนักๆกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม ติดโรคจนใบนี่ แทบจะไม่เป็นใบเลยนะครับผมนี่นะครับเสียหายมากๆนะครับผม นี่นะครับเขาก็จะเป็นจุดขาวๆแบบนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เราไปดูวิธีทำน้ำยามากำจัดเชื้อราแป้งเหล่านี้กันครับเพื่อนๆครับนี่นะครับมะเขือก็กำลังติดลูกนะครับผมนี่ก็จะเป็นน้ำยาที่ผมจะนำมาทำเป็นน้ำยากำจัดเชื้อราแป้งนะครับผมที่เขามาทำลายต้นมะเขือของเรานะครับเพื่อนๆครับ อันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น ยากันยุงนะครับเพื่อนๆครับ อันที่สองนะครับผมก็จะเป็นน้ำยาล้างจานของเรานะครับผมเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับยากันยุงก็เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานำยากันยุงนะครับ ไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับผมจนเขานุ่มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมให้เรา เทน้ำยาล้างจานนะครับเพื่อนๆครับผม ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับผมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ น้ำยาล้างจานนะครับผมก็จะช่วยให้ น้ำยาของเรานะครับ จับที่ใบนะครับผม ต่อมานะครับผมให้เราคนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมในส่วนที่ยากันยุงนะครับผม เราแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับเขาก็จะนุ่มๆนะครับแล้วก็เขาก็จะไม่แข็งตัวนะครับพอเราคนนะครับผม นี่นะครับยากันยุงเหล่านี้ก็จะละลายในน้ำเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมเราก็ใช้ไม้นะครับผมใช้ไม้สะอาดสะอาดนะครับผมคนลงไปนะครับ แล้วผมก็มีหัวขวดฟ็อกซี่นะครับผมนี่ครับเพื่อจะเอานำมาฉีดต้นมะเขือของเรานะครับ นี่นะครับยากันยุงของเราก็จะทำการแตกละลายออกมานะครับผมเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผม จนยากันยุงจะแตกละลายออกมานะครับผม เท่าที่เราจะมองเห็นได้นะครับนี่นะครับ ก็จะเริ่มเป็นฟองแล้วนะครับผมจากน้ำยาล้างจานนะครับผมแล้วก็ยากันยุงของเราก็เริ่มแตกละลายออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ น้ำยาตัวนี้นะครับผมก็สามารถไล่แมลงวันทองนะครับผมแมลงหวี่ขาวนะครับผมแล้วก็ เพี้ยแป้งนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคนไหนที่ปลูกถั่วนะครับผมปลูกแตงกวาเหล่านี้นะครับผมนี่นะครับ ก็สามารถทำน้ำยาตัวนี้นะครับผมกำจัดได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นน้ำยาไล่แมลงนะครับผมแล้วก็กำจัดเพี้ยแป้งนะครับแมลงวันทองแมลงหวี่ขาวนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมว่า ยากันยุงของเรานะครับผมเริ่มละลายออกมาเป็นสีแดงแล้วนะครับเพื่อนๆครับ น้ำยาตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีสารตกค้างในพืชผักของเรานะครับสำหรับมะเขือแตงนะครับผมหรือว่าถั่วฝักยาวนะครับผมก็สามารถล้างน้ำทานได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมให้เขานอนตะกอนก่อนนะครับผมด้านล่างนะครับให้ฝุ่นเขานอนตะกอนลงด้านล่างก่อนนะครับผมเอาแต่น้ำแดงๆด้านบนนี้นะครับ เพื่อว่าไม่ให้ตะกอนตัวนี้นะครับผมไปอุดตันหัวฉีดของเรานั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับคนไหนนะครับผมที่จะ รดหรือว่าราดเลยนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าไปราดที่ใบเลยก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมแล้วผมให้ตะกอนมันนอนก่อนนะครับผมแล้วค่อยกรอกใส่ขวดนะครับเพื่อว่าไม่ให้ตะกอนเหล่านี้ไปอุดตันหัวฉีดของผมนะครับโอเคครับผมเรามากรอกใส่ขวดด้วยกันเลยนะครับผมหลังจากที่ขี้ฝุ่นนอนตะกอนแล้วนะครับผม กรอกเอาแต่น้ำใสๆนะครับผมที่มันลอยอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตะกอนนะครับผมเขาก็จะนอนอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆครับผม โอเค นี่นะครับผมเหลือเยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรา ใส่หัวขวดฟ็อกซี่เข้าไปนะครับผม โอเคครับผมเราก็จะได้น้ำยากำจัดเพี้ยแป้งนะครับผมแล้วก็น้ำยากำจัดแมลงหวี่ขาวนะครับแล้วก็แมลงวันทองนะครับเพื่อนๆครับผมหรือว่าหนอนต่างๆนะครับผมที่มาทำลายพืชผักของเรานะครับ โอเคนี่นะครับผมเพื่อนๆเห็นหนอนไหมครับ นี่นะครับผม เพื่อนๆมองเห็นไหมครับหนอนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้ายังไงนะครับเราจะมาฉีดน้ำยาของเราไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับเรามาดูด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมหนอนนี่ร่วงลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ หล่นไปตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูเพี้ยแป้งนะครับผมที่มันทำลายต้นมะเขือของผมเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราไปฉีดด้วยกันครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นเพี้ยแป้งนะครับผมขาวๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเอาฉีดน้ำยาลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ เยอะมากนะครับเพื่อนๆครับผม ดูนะครับ นี่นะครับผม มันกินใบมะเขือของเรานะครับเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับฉีดลงไปเลยนะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม มะเขือก็กำลังจะออกดอกติดลูกนะครับ เพี้ยแป้งลงนี่จบเลยนะครับเพื่อนๆครับผม น้ำยาเราทำเองนะครับ ด้วยของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมทำเองง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ โอ้เยอะมากนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมเพื่อดูแลพืชผักของเรานะครับในสวนครัวแบบพอเพียงนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมก็สามารถทำใช้เองได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมเป็นน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านนะครับผมดูแลพืชผักสวนครัวของเรานะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมไม่ว่าแตงมะเขือถั่วฝักยาวนะครับผมก็สามารถกำจัดหนอนกำจัดเพี้ยนะครับผมหรือว่ากำจัดแมลงวันทองนะครับแมลงหวี่ขาวนะครับผมตัวนี้นะครับน้ำยาตัวนี้ก็สามารถกำจัดได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมทำใช้กันนะครับเพื่อนๆครับ